ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
ทางสายกลางเนี่ย คิดถูก ดำริถูก พูดถูกทำการงานถูก เลี้ยงชีพให้ถูก เลี้ยงชีพให้ถูกก็คือเลี้ยงชีพ ที่มันไม่ผิด <laughs> ตรงนี้เนี่ยก็คือ อาชีพ อะไรที่มันเรียกว่าเป็นสัมมาชีพ บางคนบอกว่า ขอแค่ ไม่ผิดกฎหมายก็โอเค ไม่โอเคยังไม่โอเค กฎหมายบ้านเมืองยังไม่ครอบคลุมพอที่จะบอกว่าแค่ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็เป็นสัมมาชีพ นะ ขายเหล้าผิดกฎหมายไหม ไม่ผิดเนาะ ขายบุหรี่ผิดกฎหมายไม่ผิด ขายยาฆ่าแมลง นะ ขายปืน <laughs> ถูกกฎหมายทั้งนั้นเลย แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าพวกนี้เป็นมิจฉาวนิชา ถ้าใช้อาชีพ ค้าอาวุธ ค้ายาพิษ ค้าชีวิตสัตว์ ฆ่าสัตว์เพื่อขาย ขายคนสมัยก่อนมีขายคนด้วย ค้าทาส <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ ค้ารูปแบบอะไร เขาเรียกว่าตกเขียว <laughs> ค้าคนแทนที่จะมาใช้งานด้านแรงงานเอามาใช้งานด้านอื่นก็คือค้าคนนั่นแหละ ก็เป็นหมดพวกนี้เป็นมิจฉาวนิชา ค้า กามค้าประเวณี พวกนี้ ไม่ใช่สัมมาชีพ ถ้าทำอยู่ควรเลี่ยง หรือถ้าจะไปซื้อบริการเขา ก็ควรหยุด <laughs> ไม่ควรใช้ เพราะไป ไปสนับสนุนอาชีพที่ไม่ดีแล้วเราเองก็ ตกอยู่ในอบายมุข เพราะนั้นสัมมาชีพเนี่ยจะยึดแค่ว่าไม่ผิดกฎหมายไม่พอ ต้องดูว่าอาชีพที่เราทำในการดำเนินชีวิตนั้น ส่งเสริมคุณภาพชีวิตส่งเสริมคุณภาพจิตส่งเสริมสังคมไหม ถ้า อาชีพที่เราทำอยู่เนี่ย ทำร้ายสังคม ทำร้ายจิตใจคน ไม่ควรทำ ทำให้จิตใจตกต่ำหมกมุ่นอยู่ในอบายมุขก็ไม่ควรทำ สัมมา วายามะ สัมมาวายามะเนี่ยคำมันใกล้เคียงกับสัมมาวาจา แต่ความหมายคนละแบบวายามะแปลว่าความเพียร ความเพียรไม่ใช่ ฉันจะเดินตลอดหรือนั่งนานๆนะ ถ้าดูคำแปลหรือดูความหมายของสัมมาวายามะแล้วเราจะ เข้าใจแง่มุมของการปฏิบัติได้ชัดเจนขึ้น ท่านบอกว่าที่ว่ามีความเพียรชอบ คือ เพียรสร้างกุศลที่ยังไม่เคยมีให้มีขึ้น เพียรรักษากุศล ที่ทำแล้ว อย่าให้มันหายไป เพียรระวัง อกุศลที่ยังไม่เคยทำ อย่าทำ เพียรละอกุศลที่มีอยู่ ให้มันหมดไป นี่คือความเพียร คุณจะเดินจะนั่งจะนอนท่าไหนก็ได้ <laughs> ท่าไหนก็ได้ ถ้ายังมี ตัวระวังตัวละ ตัวหมั่นสร้าง และตัวคอยรักษาเหล่านี้เอาไว้ หมั่นสร้างกุศลรักษากุศลที่สร้างแล้ว ละ อกุศลที่มีอยู่ ระวังอกุศลทั้งหลายที่ใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำอย่าทำท่าไหนก็ได้ ถ้ามีอยู่สี่ข้อนี้ ถือว่ามีความเพียร จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน เดินแกว่งแขนก็ได้ ไม่ต้องมาเกาะ กลุ่มสองมือ แต่ถ้าเกาะกลุ่มสองมือแล้วมีสี่ตัวนี้ก็ทำนะ มันไม่ใช่ว่าปฏิเสธท่านี้ด้วยนะ จะนั่งขัดสมาธิจะนั่งเอามือซ้อนกันท่าไหนได้ทั้งนั้น ขอให้จิตมันตรง ก็เรียกว่า มี จิตที่ถูกทาง มีความเพียรที่ตรงความเพียรที่ชอบ
ธรรมบรรยายจากพระอาจารย์กฤช นิมมโล สำนักปฏิบัติธรรมสวนป่า อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี บรรยาย ณ ศาลาไตรสิกขา บ้านจิตสบาย กรุงเทพมหานคร